งามบ่ครับพี่น้องบักถั่ว จะตำแซ่บบ่ครับ โอ้หอนซ้อนกำละสิบบาท หอนซ้อนพี่น้องหอนซ้อนกำละสิบบาท สิบบาทพายเซ สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้กับการ เข้าสวนเก็บบักถั่วครับ เก็บบักถั่วเก็บถั่วฝักยาวครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้บ่ได้เก็บส่งหลายๆ เมื่อวานบ่ได้เก็บตอนแลง ตอนเช้าแม่ก็เก็บไปขาย ได้ห้ากำเลยบ่ครับ อู้ฟ้ากะฮ้อง ดกอยู่เด้อครับพี่น้องหลายอยู่ครับ รุ่นน้ำกันครับว่าสิได้จักกำ ขายกำละสิบบาท กำบักง่างหนึ่งพี่น้อง
กำบักง้างแปลว่าหยัง
<laughs> กำใหญ่ กำบักง่างหนึ่งกำง่างกำบ่หุบหุ่มมือกำละสิบบาท อุ้ย
อิหยัง อิหยังเนี่ย
หลายครับ
นิ่งทันเอาได้บ่ อ่อนอยู่บ่
จังน้อยก็ได้ มันได้เก็บเช้าแลงพู้นแหล้วจักหน่อย มันเริ่มออกหลาย เช้าแลงเช้าแลง
หน่วยน้อยน้อยมันกำลังเกิด
หลาย
หลาย
ฝนก็ตกใส่หึม ขนาด
เมื่อคืนนี้ฝน เทลงมาบักแรงเลย โอ้ น้ำท่วมแล้ววะ คิดว่านะ ตกลงมาแรงแป๊บเดียว ฝ้าพังแล้วเมื่อคืน <laughs>
ฝนตกดีครับช่วงนี้เร่งขนาดเลยฝน ถั่ว ขายดีอยู่ครับ ทั้งในแบ่งพี่แบ่งน้องไปกินแบ่งพี่แบ่งน้องไปกินครับส่วนหนึ่งครับ เว้ยเต็มกำแล้ว
วางตั่ว บ่เอาถุงมานำ
ใส่กระสอบมาใส่กระสอบพันไป
บ่
งามบ่ครับ งามทออยู่ตลาดบ่พี่น้อง เสียงฟ้าห้องตึงๆอยู่ เดี๋ยวจังหน่อยจะพาไปเบิ่งงามกว่านี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่นะ
งามกว่านี้ก็มีครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง แค่มีมันก็ดีแล้วแค่เราปลูกไว้ก็ถือว่าดีแล้วครับ หนึ่งถึงเราสิบ่ได้ขายอย่างน้อยๆเราก็ลดต้นทุนในครอบครัวครับ ลดค่าใช้จ่าย ซื้อเขาเจ้าก็สิบบาทได้น้อยๆ ปลูกไว้กินก็ดีอย่างหนึ่งครับ ลด กินเป็นผักเอามาตำก็ได้ แถวหนึ่ง เอาบ่เบิด ไอ้เล่มอีกอ่ะ ใช่บ่ แถวหนึ่งครับ
รู้สึกได้เป็นจั่งใดว่าสิบบาทยี่สิบบาทบ่น้อ
นี่แหละ ปลูกหน่อยเนาะ ปลูกหลาย สิเบิดแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งบักทั่วพ่ออยู่หน้าได้พี่น้องบัดนี้ ของบ้านหนองบัว ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ ปลูกอยู่สวนอยู่บ้าน อยู่หน้าพ่อก็ปลูกไว้ทุกปีปีนี้เพิ่นก็ปลูกไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง บ้านของพ่อกับของบ้านหนองบัวของไผ ของไผงามกันเก็บเอาเลยเด้อ แบบ หลายเติบ
กินอีกแล้ว
ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงทงหน้าแล้วครับพี่น้องเขียวขจีมองไปสบายหูสบายตาครับ เขากำลังงามครับกำลังเขียว ไปครับพี่น้องเก็บบักทั่วกันครับบัดนี้บักทั่วพญศักดิ์จะมาเบิ่งครับ จังสี่เลยสิบอกให้พี่น้อง เรื่องเขาจังน้อยก็ออกห่วงครับปีนี้เขาทรงงามนี่ครับบ่มีโรค คุณลุงก็ตัดหญ้าทวนๆอยู่พุ่น อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วยังเฮ็ดเวียกปานวัยรุ่นเด้ พ่อลุงก็ได้ พี่น้อง เรื่องของแท้วันนี้
งาม
อุ้ย พญศักดิ์คือปลูกเป็น สะใจซะ
หน่วยต่างกันมากเลย
เบิ่งครับ
อู้ พ่อใหญ่ศักดิ์ของแท้เนาะ ของแท้แท้วะ
ของแท้
<laughs> ปลูกหยังก็งาม
อ๋อบักทั่ว พี่น้อง นำมาเบิ่งครับ
ของเพิ่นคืองามแท้
ธรรมดา
สะออนของเพิ่น หน่วยอวบงามดีไปให้
เป็นน้ำดินบ่เหรอ ดินดำ ดินดี ดินผมปลูกอยู่บ้านเป็นดินทรายครับ
หน่วยงามคัก
งาม งามโพดงามเดียน ป๊าด
ป๊าด
เมียไหวบ่ล่ะเฮา ไม่ว่าบ่ได้หน่อยเด้นี่
ป๊าด สิบ่ได้ไปส่งตลาด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาบักถั่วไปตำนำกันเด้อค่ะโอ้ยหน่วยงามคัก หน่วยงามหน่วยอวบ สะออนบักถั่ว
พ่อเพิ่นจะปลูกไว้นี่ทุกปีนะครับ
เออ
แล้วดำหน้าแล้วเพิ่นก็จะปลูก ตรงนี้พี่น้อง หน่วยต่างกันกับของผมบ่ครับ
ต่างกันค่ะ คนละฝีมือเพิ่นเกิดก่อนเพิ่นก็
ฝีมือ
ปลูกของดี
โอเค
เออเรามันเกิดทีหลัง เราก็ต้องคอยเรียนรู้ไปกับเพิ่น
ป๊าด
โอ๊ยแต่ว่าเว้าเรื่องเพิ่นปลูกของงามอีหลี <laughs> เบิ่ง งามคัก โอ้พู้นน่ะ
กินบ่ทันเบิดเด้อนี่เดี๋ยวเล่าอีก เอาตั้นเห็นก่อนครับ
สะออนบักถั่ว อันหน่วยทั้งหัวคือจั่งหยิกคักแท้ คือจั่งงูงูเขียว อืม มันเกิดจากอิหยัง คือเป็น
เพียลงมัน เก็บข้าวเดียวสิเต็มกำอีกแล้วครับ อืม งาม นี่ไง ก่อนไว้งาม นะ ก่อนไว้งาม เต็มอีกแล้ว ไปไว้ก่อนครับ โอ้ สวยเลย เก็บไปแล้วย่างกลับมามันแก่ป่ะผมก็ได้เก็บอีก มานี่ ถ่ายก็เป็นบักแตง แตงเริ่มสิไหวแล้วล่ะพี่น้อง ไว้ก่อน เฮ็ดขอรอแคแลอยู่ โอ้ ไป ถือไว้บ่ดี ผมนี่ครับ แทง
<laughs> เฮ็ด เฮ็ดต้องแรงอยู่ <laughs> โอ้
อืม พ่อไปตำเนี่ย เริ่มสิไหวแล้วล่ะครับไปตำ กินกับป่นก็ได้ ไปถอยทับตัวห้องบ่นี่
ถอยค่ะ
ถอยทับถอยทับไปเลย เก็บมาดู สูงให้สูงขาด ถอยไปถอยมาของเที่ยอันหมกตัวลม
อ้ายก็อู้หมดอะ <laughs>
หน่วยงามหน่วยบ่งาม ไปขายก็สิเลือกเอาแต่หน่วยงามๆล่ะไปขายโอ้หน่วยนี้มันใหญ่ครับ เพิ่นเก็บเพิ่นบ่เห็นตัวนี้ หน่วยใดงอๆก็ไว้กินเองครับพี่น้อง หวานกรอบ
แซ่บบ่
ตัวตัว พ่อกับลูกปลูกมาต่างกัน แต่ของพ่ออยากงอเนาะแม่นบ่
อืม อยากง้อแหน่
งอแล้วหน่วยงามกว่าแต่ว่าให้หน่วยน้อยกว่า
หน่วยงามหน่วยบ่
ของพ่อมันจะเป็นจั่งซี้ งอกแงกๆ อู้หลายเลยครับ อาจจะได้หลายกำอยู่ครับมื้อนี้
มาแล้วบ่ค่ะ
ว่าไงจอมป่วน
สวัสดีหรือยังคะ
สวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อืมแซ่บบ่าวชวนครับ อันนี้พ่อปลูกครับ
นี่ลูกปลูก
อันนี้ลูกปลูก ต้องไฟต่ำแซ่บกว่ากันพี่น้อง
ใส่ แต่ว่ามันก็
ของเขาหน่วยตรงดีเนาะ
อืม
ของพ่ออยากงอส่วนหลาย ต้องใช้เพียลงของเพิ่นมั้งแม่มัดบักถั่วให้เตรียมให้ไปขาย ยายคือบ่ไปขายเอง
<laughs> มันมีหน่อยกำไปขายได้อยู่หลายขายบ่ไหว
ให้จักกำ
<laughs> ได้สิบเก้า
บักถั่วได้สิบเก้ากำครับ
มึงดูพี่น้องบักทั่วสิบเก้ากำ
เฮ็ดกำใหญ่แท้
อันมันในเมืองมันเบิ่งกำดู
เขาเจ้าว่าทางอื่นเขาเจ้าหาฝักสิบบาท
ลองเบิ่งสักตัวลองดูสองกำ
สองกำยี่สิบบาทตินะ
สองกำยี่สิบบาทสองกำเศร้า
สามกำเด้
สามกำบัดเนี่ย
สามกำยี่สิบบาทถึงสามกำสามสิบบาท
สามกำกับสามสิบบาทแต่ว่าบางแต่ขนาดกำใหญ่ปานนี้ไปขายคนยังต่ออยู่เด้เนี่ย
ติ ลางเที่ยไปส่งร้านค้าก็ได้ส่งเพิ่นสามกำยี่สิบ
นั่นแหละสามกำยี่สิบก็ให้บ่คนแล้วเอาสามกำยี่สิบ
ถั่วงามแต่ครับฝักยาวดี
ตัวมันออกใหม่มันได้หน่วยงามเขาเจ้าขายน้ำตลาดนัดมันบ่งามเขาเจ้าก็บ่ใส่กำใหญ่ปานนี้
ถั่วฝักยาว สิบบาทภายเซ่เด้อ
ของซื้อ
ตำได้สองเที่ยพู้นน่ะ
แม่น
พู้นน่ะยาวเลยครับถือไว้เด้อยาย
ของซื้อได้ยิ้มเปื่อยๆพุ่นแล้ว
พู้นน่ะ งามบ่ครับเขาเจ้าก็มีคนไปขายอยู่เท่าที่ขายแต่ว่าแฮ่งปลายมันสิลีบๆแหมของเขาเจ้าแหม
ก็มีอยู่
ของเรามันยาวไปสุดเลยตอนนี้
แต่ว่ามันคงบ่งามปานของเรา
ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวแหน่ขายนำหมู่บ้านแหน่พี่น้องพอดีออกไปธุระก็สิไปเลาะขายบักถั่วนำครับออกไปส่งหน่อไม้พอดีแพ็กหน่อไม้ใส่กล่องไว้แล้วแม่มัดให้ให้ลูกไผ่เป็นผู้ไปขายแม่นบ่
พริกก็งามเด้อพี่น้องเอ้ย
บักพริกจะไปฝากแม่เฒ่า
พันแอปเปิลพันแอปเปิลน้อยพันแอปเปิลใหญ่เห็นแต่บ่าวหนองบัวเฮ็ดอยู่อิสราเอลแม่นบ่ไปเบิ่งนำหมู่แหม
แม่น แม่น
หน่วยใหญ่ๆปุ่มๆแบบนี้ตัวแต่ว่ามันมันหน่วยใหญ่มันบ่แม่นหน่วยส่ำนี้
ตำแจ่วซุมื้อ
งาม
ถั่วงามๆพี่น้อง
อ่าของอยู่ของกินอีสาน
สู้ๆเด้ออุ้ยอ้าย
ขายบักถั่วจ้ะพี่น้อง
ถามร้านก๋วยเตี๋ยวครับไปแล้วอยากไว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 ไปร้านก๋วยเตี๋ยวหมู่บ้านใกล้เคียงครับได้ขายบ่น้อพนักงานเพิ่นก็มีแล้วแห้ว <laughs> บังหน้าเลยแห้ว
เขามาสาบคนว่ามันซื้อเรา
โอ้
มันเป็นยังไปขายเอาไว้
มาสวยโพดติ
เนี่ย ไป
ว่าถามเพิ่นงามส่ำของเราบ่คือว่า
เพิ่นว่าแบบบ้านบักทั่วคืองามแต่ว่าฉันได้มา ก็เลยว่าแม่บ่ซอยหนูซื้อจากกำเนี่ยบอกโอ้ยามันหมุบไหมล่ะฉัน <laughs> ซื้อแล้วฉันได้มาห้าสิบบาทของผู้ใดวะ
เออ
บ้านนี้บ่ขี้ที่ <laughs> บ้านย่างรอ กับบ้านดอนเก็ต บ้านศรีนครนี่บ่ขี้ที่จ้ะซื้อกินง่ายพร้อม
เพิ่นเอาจักกำ เพิ่นเอาจักกำ
อย่าง
เพิ่นเอาสี่กำพู้นนะ
ซีกับ
ปะโถ อีกแล้วอุ้ยอาย มีการคุยว่าบ้านเจ้าของบ่ขี้ถี่ เฮ้ย บ้านมันเมียงบ้านอ้ายก็บ่ขี้ถี่คือกันล่ะเขาเจ้าปลูกกินเป็นเขาเจ้าก็เลยบ่ซื้อ ทั้งคนปลูกหลายเขาเจ้ามาขายหลายเขาเจ้าก็เลยบ่ซื้อ ว่าบ้านเจ้าของบ่ขี้ถี่ เบิ่งดูสิได้ขายจักกำบ่ รอเบิ่งครับ ไปแล้วได้ยี่สิบบาทอีกโอ้เก่งตัว ขายเก่งตัวนะ ยี่สิบยี่สิบ พอดีมาส่งของครับอยู่นี่แหละครับ อ่านส่งของ ขายเบิดอีหลีครับพี่น้อง ผู้ละกำสองกำนี่ พวกนี้เพิ่นก็ได้สองกำผมถือบักทั่วผมยางอยู่ ขออนุญาตได้คุณแม่ คุณน่ะ เพิ่นว่าหน่วยงามว่าซั่นครับ นู่นน่ะสองกำ ไปแล้วให้บักทั่วไปตำกินเที่ยงละ กินให้แซ่บๆเด้อครับเด้อ ร้าน <laughs> อยู่ร้านมาส่งของก็ได้สองกำสามกำครับ คนหลายครับตรงนี้ เบิ่ง วี ไอ ทางไกลครับพี่น้อง ผมอยู่พุ่นครับลานน้ำพุ่น ขายบ่เนาะอีหล่าเอ้ย เอ้าคนเบิดแล้วติครับ ว่าไง คนได้ โซเหลืออยู่ หลอกขายเป็นแท้ เบิดอยู่ตัวละครับบ่เห็นถือบักทั่วแล้วแสดงว่าเบิดแล้วครับ โอ้เบิดแล้วย่างแกงดากมาแล้วพี่น้อง หมดแล้วแม่ค้า แม่ค้าแม่ค้าบักทั่วกำละจักบาท มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
อะไรคะ มีกาแฟมาฝาก
บู๊ยขายบักทั่วได้คันกาแฟ
ขายเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาบ้านยังรอค่ะ มาบ้านเจ้าของค่อยได้ขายค่ะ
บ้านเจ้าของค่อยว่ากี่ที่ติอันนั้นแม่งกี่ที่ติ
แมนบ้านหนูบ่ขี้ถี่ แมนมันมันเป็นไปได้แต่น้ำพี่แล้ว
โอ้
<laughs> บ้านนี้ซื้อกินง่ายค่ะพี่น้องค่ะข้าเจ้าสะดวกแบบนี้
บ้านเมืองเขาเจ้าขยันปลูก
บ้านนี้ก็ขยันคือกันแต่ว่า
คนปลูกหลาย
ขยันคนละแบบเขาเจ้าย้ายนั่นก็ว่าปลูกแม่ก็ปลูกคือกันแม่บ่ซอยหนูซื้อจากซองกำได้บอกอ้าวมาก็ได้บักทั่วงามดีสินี่ว่า
อืม
เห็นไหมนั่น <laughs> ได้บังคับยัดเยียดเอาค่ะพี่น้องค่ะ
หมดแล้ว
ซื้อง่ายขายคล่อง สบายมากค่ะ
เบอ
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ค่ะ ถ้าเราพยายามไม่มีอะไรที่ทำแล้วสำเร็จแค่วันเดียวค่ะ
เบอร์ขี่ไปเยอะ
มันต้องรอเวลาแล้วก็ใช้เวลาค่ะ
อืม ไปแล้วครับขี้เดียดคนขี้คุยครับ
<laughs> วันนี้
พบกันใหม่คลิปตะคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย